สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ปัทมโสพลนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2567 นะครับ ผมมีวัตถุมงคลนะครับ และเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านเช่นเคยนะครับสำหรับวัตถุมงคลในวันนี้ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ จะเป็น พญาครุฑอุอากสะนะครับ รุ่นหัวใจเศรษฐีนะครับ ออกที่วัดครุฑธาราม ตำบลคลองสะบัว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระชุดนี้นะครับเป็นชุดแจกในพิธีนะครับ ที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับ พระองค์จริงยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าเพิ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2567 นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับณพระอุโบสถ มหาอุดวัดครุฑธารามนะครับ เริ่มพิธีพุทธาภิเษกเวลา 14.09 นาฬิกานะครับ มีพระเกจิร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับพญาครุฑรุ่นนี้นะครับถึง 22 พระเกจินะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ รายนามพระเกจิเบื้องต้นนะครับ ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในวันนั้นนะครับ องค์แรกนะครับเป็นพระอาจารย์มังกรนะครับ วัดนาคปก จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ องค์ที่2นะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่3นะครับ พระอาจารย์ปืนวัดราชโดนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่4พระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์ที่5นะครับ หลวงพ่อเหลือวัดขอนชะโงก จังหวัดสระบุรีครับ องค์ที่6นะครับ ครูบาวิรุธวัดสันมะเม่าจังหวัดเชียงราย องค์ที่7นะครับ หลวงพ่อสมหมายวัดครุฑธารามนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับ องค์นี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อสมหมายนะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ของวัดครุฑธารามนั่นเองนะครับ และองค์ที่8นะครับ พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่9นะครับ พระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ จังหวัดตรัง อันนี้เป็นรายนามพระเกจิเบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้วมีพระเกจิมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ถึง 22 พระเกจินะครับ และมีพิธีดับเทียนชัย เวลา 15.19 นาทีนะครับ โดยพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับ พญาครุฑชุดแจกในพิธีรายการนี้นะครับ เมื่อเราได้รับนะครับ ผู้ร่วมในพิธีเนี่ยจะได้รับคนละ1ชุดนะครับ 1ชุดนะครับ จะมี ผ้ายัน1ผืนนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์1ใบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในพิธีจริงๆเนี่ย สติกเกอร์ กับผ้ายันเนี่ยจะได้แค่1อย่างนะครับ คนที่ได้รับก็จะได้รับสติกเกอร์หรือไม่ก็ผ้ายันนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แต่นี้ผมนำมา ให้เพื่อนๆชมทั้ง4รายการเลยนะครับ แล้วก็จะมีพญาครุฑนะครับ เนื้อทองชนวนพิมพ์เล็กขนาด 2.7 เซนติเมตรนะครับ 1 องค์ แล้วก็จะมี พระผงกลีบบัวแบบนี้อีก1องค์นะครับ เริ่มจากรายการแรกเลยนะครับ เป็น พระผงพุทธมงคลนะครับ กลีบบัวแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงว่านพุทธคุณนะครับ แบบนี้ รายการนี้อยู่ในรายการแจกในพิธีนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็น พระผงพุทธมงคลกลีบบัวเนื้อว่านผงพุทธคุณนะครับ ขนาดองค์พระนะครับ 2.7 คูณ 3.5 เซนติเมตรครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ครับ หลังจากที่เราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราจะมองเห็นองค์พระชัดเจนมากขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นองค์พระพุทธนะครับ ปางประธานพรและด้านล่างนะครับ จะเป็นพระอุปคุตนะครับ จะมีพระอุปคุตนะครับ ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีองค์พญานาค ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แบบนี้ ด้านข้างขององค์พระนะครับ จะมีตอกหมายเลขไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ หมายเลขจะอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ จะมีหมายเลขขององค์พระนะครับ และด้านหลังนะครับ จะมีพระพุทธนะครับ ทรงพญาครุฑแบบนี้ แล้วก็จะมีเทวดาทั้ง4องค์นะครับ ด้านหลัง ถือว่าเป็นพระพุทธมงคลกลีบบัวที่ออกแบบและจัดทำขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ จัดทำขึ้นมาเป็นวาระพิเศษนะครับ เป็นถวายพุทธบูชานะครับ ให้วัด 99 วัดทั่วประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่วันข้างหน้านะครับ จะมีคุณค่าและน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระพุทธมงคลนะครับ กลีบบัวรายการนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับเพื่อนๆ รายการต่อมานะครับ จะเป็นองค์พญาครุฑ รุ่นหัวใจเศรษฐีนะครับ เนื้อทองชนวนนะครับ พิมพ์เล็กขนาด 2.7 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันนะครับ สวยงามมากครับ เนื้อทองชนวนพิมพ์เล็กนะครับ ขนาด 2.7 คูณ 2.7 เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นองค์พญาครุฑกางแขนออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่มีลูกแก้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะปีกจะกว้างแบบนี้เลย ทุกองค์จะมีโค้ดและหมายเลขนะครับเพื่อนๆ หมายเลขจะอยู่ทั้งฝั่งขวามือนะครับ จากด้านหลังนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีโค้ดนะครับ ยิงโค้ดเอาไว้ที่ด้านหลังที่ปีกนะครับ จุดสังเกตนะครับ ขนาดองค์พระอยู่ที่ 2.7 คูณ 2.7 เซนติเมตรนะครับ เป็นเนื้อทองชนวนพิมพ์เล็กนะครับ แจกในพิธี องค์พระนี้สวยมากนะครับเพื่อนๆ องค์พญาครุฑรุ่น 6 นี่มีความสง่างามมากเลยนะครับเพื่อนๆ เนื้อทองชนวนพิมพ์เล็กนะครับ แจกในพิธีรายการนี้ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลรายการที่3นะครับ ที่อยู่ในชุดแจกในพิธีนะครับ สติกเกอร์พญาครุฑนะครับ เป็นสติกเกอร์พญาครุฑ เดี๋ยวขออนุญาตซูมออกนิดนึง เพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ซูมออกมาแล้วนะครับ เราจะมองเห็น สติกเกอร์นะครับ องค์พญาครุฑนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับ สวยมาก รุ่นนี้เป็นรุ่นหัวใจ พญาครุฑหัวใจเศรษฐีนะครับ วัดครุฑธารามรุ่นที่ 6 นะครับ ออกที่วัดครุฑนะครับ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ สติกเกอร์จะเป็นหนึ่งในชุดแจกในพิธีนะครับ ในวันนั้นนะครับ สติกเกอร์องค์พญาครุฑสีแดงแบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ 6 เนี่ย สติกเกอร์เขาจะมีสีเดียวนะครับ ก็คือองค์พญาครุฑจะเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับ สีอื่นจะไม่มีนะครับเพื่อนๆ ขนาดสติกเกอร์นะครับ อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 10 เซนติเมตร ขนาดกำลังดีนะครับเพื่อนๆ เป็นแบบติดด้านนอกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาชมรายการต่อมานะครับ จะเป็นผ้ายันที่แจกในพิธีครับเพื่อนๆนี่ครับ ผ้ายันแจกในพิธีนะครับ จะเป็นองค์พญาครุฑนะครับ4กรนะครับ2มือด้านหลังนะครับกลางขว้างนะครับและ2มือด้านหน้าเนี่ยจะถือหัวใจนะครับ เป็นหัวใจขององค์พญาครุฑแบบนี้นะครับและด้านล่างนะครับจะเป็นยันดวงครับ สมชื่อเลยนะครับเป็นสมชื่อรุ่นหัวใจเศรษฐีนะครับเป็นยันดวงเป็นมหามงคลเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะมี ตาวัดนะครับและมีหมายเลขทุกผืนเลยนะครับสำหรับ ผ้ายันนะครับผ้ายันแจกในพิธีแบบนี้ หมายเลขจะอยู่บริเวณนี้ครับ รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ ผ้ายันเนี่ยเขาจะมีหลากหลายสีนะครับหลากหลายสี ขออนุญาตหยิบให้ดูนะครับเนี่ยครับ มีหลากหลายสีเลยนะครับ เป็นผ้ายันขนาด A4 นะครับหรือขนาด 21x30 เซนติเมตรครับ เพื่อนๆที่สนใจเช่าบูชานะครับ สำหรับชุดแจกในพิธี สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจชุดแจกในพิธีนะครับ4รายการแบบนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพระองค์จริงนะครับของพญาครุฑรุ่นหัวใจเศรษฐีออกมานะครับผมจะนำมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ บอกได้เลยว่าพิธีใหญ่นะครับสำหรับพญาครุฑ วัดครุฑธารามรุ่น6รุ่นนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ